เงินเดือน 15,000 ไม่อยากขับมอเตอร์ไซค์ตากฝนตากแดดมาทางนี้ค่ะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2020 นะคะ MG เป็นโฉมใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นสี two-tone นะคะ มาในโทนสีแดงสีดำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลย ตัวนี้เลขไมล์ใช้งานน้อยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยค่ะ เลขไมล์มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่นะคะ ยังไม่ถูกผ่านการใช้งานนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นจอสัมผัสนะคะ จอสัมผัสได้ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ในความโดดเด่นของ MG นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ ถูกตกแต่งมา เป็นเหมือนลายสก๊อตนะคะ แล้วก็เป็นเบาะนะคะ ตกแต่งมาสวยงามเลยค่ะ ทันสมัยโดนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของที่เก็บของด้านหลังนะคะ ตัวนี้กว้างขวางนะคะ ลูกค้าสามารถจุของได้เยอะนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะคะ มีครบครันเลยจ้า ยังอยู่ครบนะคะ ยังใหม่ๆค่ะ ยังไม่ถูกผ่านการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทดลองขับได้ฟรีที่สาขาพลพิสัยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการซื้อรถกับเรานะคะ ลูกค้าโทรหรือว่าทักมาในเพจนะคะ เรามีแอดมินให้คำตอบนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะ โปรโมชั่นดีๆของรวยสมบัตินะคะ รับรถเพียง 9 บาทแถมขับฟรีนาน 45 วันนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยจ้า สาวๆท่านไหนหรือว่าหนุ่มๆท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานนะคะ อย่าลืมคันนี้ค่ะ MG นะคะ และแวะมาหากันค่ะที่รวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ